สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
ชอบนะเพลงนี้สนุก
ทำแฟริ่งจักรยาน LGH 1000 Double R นะครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
จุ๊บ ทำอะไรนะจุ๊บ
หรือถ้าผมไม่เปลี่ยนเป็น LGS ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ครับผมกำลังนึกเอานะครับผม
มันใส่ปรุงไปเผ็ดเค็ม
นึกยังไม่ออกครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองทำกันเลยนะครับ อันนี้มีฟิวเจอร์บอร์ด3อันนะครับผมสีขาวกับสีเขียวนะครับผม
เขาแต่งงาน
สีเขียว 1 สีขาว 2 นะครับ
เราแต่งงาน
แล้วเราวิงวอนอะไรบอกว่าคืนนี้แบบอย่า เบา
ก็บอกให้เขาเบาหน่อยนะถ้าเสียงมันดังออกมาจากข้างในนะเราจะทำแทนไม่ได้
อ๋อ เอ้ยเพลงสนุกนะ ไม่ผิดหวังเลยอ่ะฟังชัดทุกกระเบียดจากแบบชื่นชมนะแล้วก็ชอบด้วยที่ผมมาทำนะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มทำเลยนะฮะ
เขาเก่งมากเขามองออก ขอให้เพลงนี้ดังๆนะครับผมครับอ้าวประจำที่ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ามาเปิดตัวกันในรายการของเราเป็นที่แรกก่อนใครเลยนะครับสำหรับบทเพลงใหม่ของกบสุพจน์สุดพิเศษจริงๆและตอนนี้เราก็ไปร่วมลุ้นกันต่อครับว่าเขาจะได้ร่วมเสริมโชคสุ่มเลือกผู้ท้าฝันคนไหนมาประชันเสียงร้องกับ JR ไปลุ้นกันครับ
เอาละครับกบเดี๋ยวกบจะเป็นคนสุ่มนะครับว่าใครจะได้มาร้องเพลงแข่งกับแชมป์ของเรา A หญิงบีมอูและข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตมาจากจังหวัดอะไรครับ
กำลังทำนะครับผม
ปราจีนบุรีนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว สุ่มครับ ใครจะได้มาร้องเพลงแข่งกับ JR ข้าวโอ๊ตหญิงบีมอูหรือ A ใครเอ่ย
แป๊บนึงนะครับ ยิงกาวก่อนเลยนะครับ
ใครจะได้มาร้องเพลงแข่งกับ JR นะครับอูนะครับเชิญครับอูเดินเลย ฝันของอูในรายการคืออะไรครับ
วันนี้อยากจะมาใช้หนี้ให้ครอบครัวครับ
เหตุก็คือว่า น้องของอู
ครับ
เป็นโรคอะไร
คือเป็นแบบว่า เส้นผ่านลำไส้ครับมันตีบครับ ทีนี้ก็เลยต้องใส่ท่อเทียมเข้าไปครับสองข้างหมอใส่ปุ๊บ
ติดแล้วนะครับผม
ข้างที่ท้องน้อง
เห็นไหมครับ ติดแล้วนะครับผมติดแน่นแล้วครับผม
ให้น้ำมันไหล
เอาไม่ออกเลยนะครับผม
แม่ก็เลยต้องอยู่ดูน้องอยู่
กำลังทำนะครับผม
ปี
แป๊บหนึ่งนะครับ ทำแฟริ่ง LGS ยังไม่บอกรุ่นดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะมาเขียนอีกทีนึงนะครับผม
ขนมปัง โควิด อร่อย ประโยชน์เยอะเต็ม
เดี๋ยวทำการยิงกาวเข้าไปอีกทีนะครับ
โควิดไว้ ยังไงก็ได้สนุก
ให้มันจะเกาะแน่นยิ่งกว่า
ครั้งแรกของผ้าอ้อมมามิโปโกะลดอุณหภูมิได้2องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้2องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบายมีโปโกะแค่สบายเลยใหม่ Premium Extra Dry
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย ใหม่การ์นิเย่ Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติ10เท่า สีผมดูสวย เด่นชัดติดทนถึง 10 สัปดาห์ ปิดผมขาวถึง 100%ปราศจากแอมโมเนีย จากการ์นิเย่ Color Naturals
ร่างกายต้องการอาหารทุกวัน Nestle Health Science Boost Optimum ดื่มเพื่อเสริมสารอาหารเพิ่มเติมจากมื้อปกติ สร้างมาเป็นอาหารสูตรครบถ้วน สร้างให้มี6สิ่งน่ารู้ในหนึ่งแก้ว สร้างสุขดื่มทุกวัน Nestle Health Science Boost ช่วยให้แข็งแรง
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย Attack 3D สูตรน้ำ
ประมาณนี้ผมจะทำการเจาะเลยนะครับผม
และช่วยยับยั้งแบคทีเรียให้ผ้าสะอาดจริง
พร้อมเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งกลิ่นบนผ้าขณะใส่
ผู้ใช้เครื่องซักผ้าต้อง Attack 3D
สูตรน้ำ
มันมีช่วงหนึ่งเลยที่ทำงานแล้วแบบมันมีจุดด่างดำอะค่ะมันทำให้หน้าหมอง จนวันที่ได้ร่วมงานกับ Eucerin ได้ลองคริสตัลเซรั่มสูตรใหม่เขามีThiamidol เป็น brightening ช่วยลดจุดไม่กี่ week เองอะหน้าเราก็ glow ขึ้นเราเรื่องจุดด่างดำก็จางลงด้วยค่ะ
สินเชื่อเกษตรกรยิ้มได้จากศักดิ์สยาม มีรถหรือไม่มีรถก็กู้ได้ให้วงเงินสูงกู้วันนี้4 เดือนคุณค่อยจ่าย ศักดิ์สยาม เราจะเป็นกองหนุนให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกคน ศักดิ์สยาม สินเชื่อเพื่อสังคม
อีกแมตช์เดียวแชมป์วันนี้เป็นวันอังคารแห่งชัยชนะอังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไงกับคิวผู้พันวันอังคาร9ชิ้น159 บาท ถึง 26 กรกฎาคม
กำลังทำนะครับผม
NT Max D Fiber เน็ตแรงเต็ม max อยากจะเทรด
เดี๋ยว ครับ
live stream หรือ cast เกมก็แรงสะใจ 1,000/500 เมกแค่เดือนละ590 บาทสำหรับวันนี้ถึง 30 เมษายน 2566 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
บอยเขาชอบสีนี้แน่
แต่ก่อนอร่อยได้ที่สุดเสียวฟัน จนมาใช้เซนโซไดน์มัลติแคร์ที่มี 5 คุณประโยชน์ในหลอดเดียว ช่วยลดการเสียวฟัน
แถมลมหายใจหอมสดชื่น
เซนโซไดน์มัลติแคร์ลองเลย
อะไรคือเหตุผลที่เราต้องตื่นทุกวัน เพราะมีอีกหลายชีวิตที่รอเราอยู่ เติมความเข้มแล้วไปสู้ต่อใหม่ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า 100% กาแฟดำสำเร็จรูป
เดี๋ยวทำการยิงกาวนะครับผม
เข้มกลมกล่อมชีวิตข้นซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
ความสะดวกสบาย ที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Open Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 กรกฎาคมนี้
คุณยายระวัง ช่วยยังไงดีนะ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้า369 Smart One Plus มี DHA 10 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอีลิน และโอเมก้า 369
เฮลิคอปเตอร์รถน้ำ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้า 369 Smart เอสโตฉีกโฉมใหม่ฉีกให้มัน
ติดกาวแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ติดกาวแล้วนะครับผม
สีขาวขึ้น
เปิดไฟก่อนนะครับผมได้แล้วนะครับผม
ใหม่ดาวนี่ โดดเด่น
ต่อมา
สายตาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ดาวนี่แพชชั่นความหอมตราตรึงใจติดทนนานใหม่เพิ่มปริมาณ 25%
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บ3ซองจุฬาเฮิร์บ
จะลอง
สารกำจัดวัชพืชคอราโดไพโอเนอร์ครั้งเดียวจบครบทุกอย่างในนาข้าว ฟอกอาหารงานง่ายซักสบายด้วย a t t a c Easy กลับมาช่วงนี้เราไปพบกับผู้ท้าฝันคนใหม่อย่างอูเขามีความฝันอะไรเราไปติดตามกันเลยครับ
ได้แล้วนะครับผม
ฝันของอูในรายการคืออะไรครับ
วันนี้อยากจะมาใช้หนี้ให้ครอบครัวครับ
ครอบครัวเราเป็นหนี้เยอะไหม
ก็มีของพ่อ 50,000 บาทครับแล้วก็มีของแม่ 100,000 บาท
โอ้150,000
ครับ สวัสดีครับชื่ออู
ได้แล้วนะครับ
อายุ 30 ปีครับอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับ ครอบครัวของผมนะครับมีพ่อมีแม่มีน้องชายที่เป็นฝาแฝดอีกหนึ่งคนเป็นน้องคนเล็กแล้วมีผมแล้วก็ภรรยาครับ ครับผมครอบครัวของผมนะครับจะอยู่ในแฟลตเอื้ออาทร พ่อกับแม่
เติมกัน
และน้องชายอีก2 คนจะอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ส่วนผมกับภรรยาจะอยู่กันอีกห้องหนึ่ง ครับตอนนี้คุณพ่อผมนะครับเป็นรปภ.อยู่ในนิคมบางปูครับส่วนน้องชายก็อยู่
ตัดก่อนนะครับ
ทำงานอยู่ในนิคมบางปูเหมือนกันส่วนคุณแม่ตอนนี้ว่างงานครับผม ที่แม่ลาออกจากงานมานะฮะเมื่อ2 ปีที่แล้วเพราะว่าน้องป่วย พอรักษาน้องหายแล้วจะกลับไปทำงานก็กลับไปทำไม่ได้เพราะว่าเกิดแล้ว
เดี๋ยวทำการยิงกาวเลยนะครับผม
ส่วนผมกับแฟนนะฮะทำงานอยู่ในนิคมบางปูนะครับเงินเดือนอยู่ที่ 14,000 บาท ก็จ่ายทั้งค่าบ้านค่าไฟค่ารถ แล้ว
พอดีกว่า
ใช้หนี้ให้แม่ซึ่ง
ว่าไงครับ
นอกจากทำงานนะฮะถ้ามีเวลาว่าง ผมกับแม่ฮะก็จะเก็บของเก่าในแฟลต ในเอื้ออาทร ไว้ขายครับผม ครอบครัวผมมีหนี้อยู่ทั้งหมด 50,000 บาทครับเพราะว่าแม่ไปกู้ หนี้นอกระบบมาเพื่อเอามาซื้อของเก่าเมื่อ 5 ปีที่แล้ว มันขาดทุนก็เลยทำให้เป็นหนี้ก้อนนี้ ผมช่วยครอบครัวใช้หนี้ทุกเดือนครับแล้วก็มีหนี้ของผมด้วย ที่ผมมาสมัครในรายการนะครับผมอยากจะมาใช้หนี้ให้ครอบครัวครับ
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในโรงงานเหรอ
ใช่ครับ
ก็คืออู
ได้แล้วนะครับผม
ภรรยาทำด้วยกันไหม
ทำด้วยกันครับ
ทำด้วยกันฉะนั้นจริงๆเราจะมีเงินเดือนหนึ่งทั้งคู่ในเกือบ
อ่ะ ติด
30,000 ต่อเดือน
ครับ 28,000 ครับ
28,000
ครับถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยมีโอเพราะว่าโควิด ยอดของโรงงานก็น้อยลง
แล้วเราจะเหลือเงินสักกี่บาท
ถ้าที่จริงแล้วผมก็กดบัตรเป็นบทกดบัตรเงินสดอะครับเอามาใช้มันจะหมุนอยู่แบบนั้นครับ พอเงินเดือนออกมาแล้วก็ไปปิด
เรา พูดเราไม่กดได้ไหม หรืออันนี้มันเป็นหนี้เดิม
มันเป็นหนี้เดิมครับคือ
ที่เราติดค้าง
ที่ติดค้างไว้
อ๋อ
คือถ้าเรากดสมมติว่าเรากดมา 30,000 หมดเลยครับเราก็จะเป็นยอดเท่านั้นครับ
ตอนนี้คุณกดมาเท่าไหร่
100,000ครับทั้งหมดครับ3 ใบ
ใบละ 30,000 โดยประมาณเต็มที่คือถ้าปิดต้องเอาเงินก้อนไปปิด
30,000 กว่าบาทครับ ก็คือเรายังไม่มีเงินก้อนฮะแต่ที่เราจ่าย 2,000 เราก็จ่าย 5,000 อย่างเงี้ยแต่คือเรายังจ่ายไม่ไหวฮะตอนนี้เราต้องจ่ายขั้นต่ำไปก่อน
แต่เมื่อก่อนทำไมเราถึงใช้3ใบขนาดนี้
คือพอแม่ออกจากงานอย่างเงี้ยครับแม่ก็ไม่มีรายได้แล้วครับ
ก็คือพอสุดท้ายก็คือแม
อ่ะ เดี๋ยวจะทำการ
่ต้องออกจากงานเพราะมันมีเหตุก็คือว่า
ใส่
น้องของอู
ครับ
ก็คือคนเล็ก
เดี๋ยวผมจะทำการเอานี่เสียบเข้าไปเลย
อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุตอนนี้อายุ
นะครับผม
11ครับผมแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วคือน้องนี่ปวดท้องหนักคือเหมือน กินอะไรเข้าไปไม่ได้ครับ
อายุประมาณสัก9 ขวบ
9 ขวบคือลูกตานี่จะเหลืองเลยครับ คือกินอะไรเข้าไปแล้วคือแบบ มันอ้วกออกมา ก็เลยไปตรวจ วิจัยประมาณ2 เดือน
ถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับเขาต้องเจาะท้องเจาะตรงนี้ครับ ตรงนี้มาให้เขา
ท้ายที่สุดรู้ไหมว่าเด็กเป็นโรคอะไร เป็นโรคอะไร
คือเป็นแบบว่าลำ เส้นผ่านลำไส้อะครับมันตีบครับ มันตีบจนแบบ มัน
ช่องลำไส้ปกติมันเท่านี้
ไม่ย่อยอะครับ ใช่ครับแต่
อันนี้
มัน
มันตีบ
ตอนที่ 1นะครับผม
ดันตีบลงเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเข้าไปได้เลย
ทีนี้ก็เลยต้องใส่ท่อเทียมเข้าไปครับสองข้าง พอเสร็จแล้ว
ได้แล้วนะครับ
หมอใส่ไปปุ๊บน้ำก็เลยข้างที่ท้องน้องอะครับ หมอก็เลยต้องเจาะตรงนี้ครับเพื่อให้น้ำมันไหลเวียนออกมาได้ แม่ก็เลยต้องอยู่กับดูน้องอยู่ ก็เกือบครึ่งปีครับ
เนี่ยแล้วเราก็ต้องหาเงินไปอุดหนุน
อันนี้ตอนที่ 1 นะครับผม
แล้วแม่ก็ไม่ได้ทำงานรายได้มันก็ของครอบครัวก็หาย
เดี๋ยวจะมีตอนที่ 2นะฮะ
ค่าบ้านก็ต้องจ่าย2ห้อง พ่อก็ รอพอก็ไม่ได้ค่อยได้เยอะเท่าไหร่
เพราะจริงๆเขาก็ฉลาดนะเขา เอื้ออาทรเสร็จแล้วเขาก็ซื้อไม่ต้องไปผ่อนแล้วก็ทิ้งไปฟรีๆประมาณแบบ 4,000 3-4,000 แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยแต่นี่ยังได้ห้องเป็นของตัวเอง ใช่ไหมก็บ้านพ่อหนึ่งหลังบ้านเราหนึ่งหลัง
คือของพ่อเนี่ยคือเช่าเขาต่ออีก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าห้องนึงเราอยู่ไม่ไหวครับเราอยู่ด้วยกันมันแออัดมากเพราะว่าตัวผมภรรยาผมท้องได้6 เดือนด้วยครับมันอยู่ยากมันห้องมันไม่ใหญ่มากครับ
แต่เราก็ต้องระวังนะออกมาเนี่ย อีกหลายบาทเลยนะเตรียมการให้ดีนะ ก็เป็นกำลังใจเพราะว่า มันจะชนไปหมดเลย ครับผม
ความตั้งใจที่อยากจะชำระหนี้สินของครอบครัวให้หมดไปก็หวังเพื่ออยากจะให้พวกเขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอูจะทำความฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้เขากันต่อครับ
เพลงอะไร
เดี๋ยวผมจะทำการ
หยุดครับหยุดครับ รับจ้างที่บางปะกง
หยุดที่นี่นะครับผม
ใครจะได้ไปร่วม featuring กับนักร้องรวยโชคอย่างไรอัน
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ เมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้ นอนฝัน
และไปลุ้นสุดๆกับการเสี่ยงโชคแบบใหม่ฉบับสิรินทรานิยากร
ลองเปลี่ยนไหมล่ะเรียกเพราะๆไม่ค่อยมา เน่ อะไรอะไร เอาละเว้ยต้องกระชอกไอ้โชคห้องข้า
รสดีตัวการความหอมอร่อยกลมกล่อมมีส่วนผสมจากเนื้อหมูเน้นๆกระเทียมพริกไทยคัดสรรมาอย่างดี
โอ้โห หอมกระจอก
กลมกล่อมได้รสหมูแบบนี้รสดีเท่านั้นต้มผัดแกงช่อทองอร่อยในพริบตาถูกรสดี
โฆษณาตัวใหม่ตลกแน่นอน ไม่เอาตลกเอาความจริง
พี่โทรเลย
ประกันชั้น1 0% 10 เดือนเบี้ยเท่าไหร่ก็สินค้าน่ะ
โอนงวดแรก
ทุกบริษัท
เคลียร์ ที่ประกันติดล้อ
การถกเถียง ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือบทสรุป เภสัช Advanced Whitening Serum บทสรุปสำหรับผิวหน้า ถามผิวหน้าคุณสิผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้ สร้างพื้นที่เป็นมิตรเพื่อทุก moment ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Magiclean Natural Essence ผ่านการทดสอบการระคายเคือง สบายใจกับทุกสัมผัส ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นใหม่ Dusty Story สะอาดล้ำมีอนามัยทั่วไทย
แป๊บนึงครับ
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆด้วยกาแฟคั่วบดละเอียด2สายพันธุ์กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายากเพราะฝังลึก ใหม่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ทรงพลังกว่า 10 เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดด่างดำอย่างล้ำลึก เห็นผลจริงใน 4 สัปดาห์ Nivea Luminous 630 ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง 30 กันยายนนี้
ซ่อนเก่ง
ก็ไม่รอด เหมือนยุง อาร์ตเจ็ตสูตรใหม่ แรงซอกซอย ซ่อนเก่งก็ไม่รอด ยุงแขยงแมลงขยาดเมื่ออาร์ตขยับ
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เพียงหนึ่งช้อน เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียถึง 99.9%ด้วย Vanish
พบกับโปรโมชั่นที่เอาใจเหล่านักช็อปกับโปรโมชั่นราคามหาชน ที่พร้อมตัดและตรึงราคาเพื่อคนไทยนานถึง 9 สัปดาห์
รู้สึกดีใจประทับใจกับโลตัสมากๆนะคะที่มีแคมเปญตรึงราคาให้กับประชาชน
เตรียมช็อปไปกับมหกรรมสินค้าราคามหาชนเพื่อประหยัดเงินในกระเป๋า และให้คุณช้อปปิ้งได้คุ้มค่าที่สุด วันนี้ถึง 20 กรกฎาคมนี้ช็อปได้ที่โลตัสทุกสาขานะครับ
ความสะดวกสบาย ที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ ไฮลักซ์รีโว Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 กรกฎาคมนี้ ผิวไม่กระชับริ้วรอย จุดด่างดำตามวัยต้องใหม่ Eucerin 3D Serum ผสานสามสารทรงพลัง ผิวดูกระชับ จุดด่างดำดูจางลงใน 2 สัปดาห์ 3D Serum จาก Eucerin
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์
อ่ะ
48 ชั่วโมง H Cream
อันนี้ตอนที่ 1นะครับผม เดี๋ยว ผมเดี๋ยวรอดูตอนที่ 2นะครับผม